สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถถังมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของตำราของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขับรถจะเดินรถ ธรรมดาขบวนที่262นะครับต้นทางหัวหินจุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ รถที่262นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับตรงพิสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกของบางตาล โป่งมะเดื่อไปรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ